เริ่ม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนรินทร์ ทุมพันธ์ ชื่อเล่นชื่อน้องอันดา เลขที่ 13 อยู่ป.4/9 ค่ะ วันนี้หนูจะมาทำน้ำพริกหนุ่มค่ะ ซึ่งก่อนแรกเลยคนที่จะมาช่วยเราทำน้ำพริกหนุ่มนะคะ ก็ต้องมาแนะนำตัวก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณแม่สุชาลี คุณพันธ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อแม่แอค่ะ อายุ 44 ปีค่ะ จะมาทำน้ำพริกหนุ่ม ซึ่งจะมีวัตถุดิบอะไรมั่ง เอาหนูแนะนำสิคะ แนะนำว่ามีอะไรมั่ง
มีกระเทียม มีพริก อันนี้มีหอมแดงค่ะ
แล้วพวกนี้ก็จะปิ้งเรียบร้อยนะคะ ย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาเริ่มกันนะคะ อันดับแรกใส่พริกเข้าไปก่อน
เราก็จะมาตำกันเลยค่ะ
ค่อยๆค่ะ ค่อยๆค่ะ ตามด้วยผงปรุงรส
ตามด้วยผงปรุงรส
ใส่เกลือ
ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ
โอ้ค่ะ ใส่นิดหน่อยค่ะ แล้วก็ไปก่อนค่ะ
ต่อไปนะคะ เราก็จะมาตักใส่ถ้วยนะคะ
เสร็จแล้ว
นะคะ ต่อไปเราก็จะเอาผักชีใส่นะคะ เพื่อความสวยงาม